ใครได้ดูตั้งแต่ที่แรก ก็จะรู้ว่า ผมใช้ปลาอะไรและย่างแบบไหนนะครับ นี่ ตัวแรกนะครับ มาแล้ว ปลาหมอเทศย่างนะครับ อันนี้ยังอยู่เลย มาดูกระบอกต่อไป กระบอกนี้รู้สึกว่าน้ำหนักจะดีหน่อย ก็วันนี้นะครับ ก็เมื่อวานที่ผมเอากระบอกไปก็มีทั้งหมด 15 กระบอก เข้ามาซะ 14 นี่ กี่ตัวเอ่ย โอ้โหย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ น้าๆ FC ทุกท่านครับ ครับผม วันนี้ผมวิถี Prantee จะพาไปดักบังลันนะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนจะไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหยื่อผมก่อน นี่ครับ เหยื่อที่ผมใช้นะครับ วันนี้ก็จะเป็นปลาหมอเทศครับ นี่ อันนี้ผมผ่าท้องเอาขี้ออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกตัว ผ่าท้องเอาขี้ออกแล้วก็ไม่ต้องล้างน้ำนะครับ เหยื่อที่ผมใช้ ผ่าท้องอย่างเดียว แล้วก็เอามาย่างเลยครับผม นี่ ก็วิธีการย่างของผมนะครับ สูตรการย่างของผม ผมก็จะย่างแบบไฟอ่อนๆ ไปเรื่อยๆ นะครับ ให้สุกเนื้อแห้ง ผมจะไม่ย่างกึ่งสุกกึ่งดิบเหมือนคนอื่นนะครับ มันก็แล้วแต่คนนะครับ ถ้าคนไหนชอบสูตรแบบไหนก็เขาก็จะทำแบบนั้น แต่ของผม ผมจะเอาแบบสุกเลย นี่ครับ <laughs> ปลาไหลกินดีหน่อย <laughs> เหลืองแล้วนะครับ ก็ผมก็จะย่างไปเรื่อยๆ จนกว่าว่าน้ำที่ย้อยจากตัวปลาจะออกหมดนะครับ ถึงผมจะพอเสร็จปุ๊บ ผมก็จะทิ้งไว้ให้เย็น พอไว้ให้เย็นเสร็จ ผมก็จะเอาไปเข้าตู้เย็น ทิ้งไว้สักประมาณ ถ้าผมรีบจริงๆ ผมก็จะทิ้งไว้ประมาณสัก 2 ชั่วโมงถึง 3 ชั่วโมง ให้เนื้อปลามันแข็งนะครับ พอเวลาเราสับมันจะได้เป็นชิ้นๆ โดยที่ว่ามันไม่แตก นี่ครับ ก็เป็นสูตรเหยื่อของผมนะครับ ก็เห็นมีพี่ๆ น้องๆ น้าๆ หลายท่านถามผมมา ก็พอดีวันนี้มีโอกาสได้ย่างเหยื่อ ผมก็เลยทำให้ดู เดี๋ยวผมจะย่างอีกหน่อยนึงนะครับ ไม่ได้ว่าพอแค่นี้ ผมจะย่างให้สุกจนเนื้อแห้งเลย ครับผม ไป เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หมายเลย เดี๋ยวผมจะไปดัก เดี๋ยวค่อยย่างเหยื่อเสร็จก่อน ครับผม ผมก็มาถึงหมายแล้วนะครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดักกันเลย ไปครับ ไปดูกันต่อ โอเคครับ ผมก็ดักให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันตอนเช้าว่าจะมีจะหมานหรือเปล่า ก็หมายนี้ผมเคยมาหนหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็หมานไปงวดนั้นก็เข้ามาทุกกระบอกนะครับ แต่เดี๋ยวดูว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง ครับผมเจอกันพรุ่งนี้เลย มันหมาน สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ มาครับแต่เวลามาลุ้นบังรันกันแล้วว่าจะมีจะหมานหรือเปล่าวันนี้ มาดูกันครับ <laughs> มีอะไรหรือเปล่า มาครับเดี๋ยวมาดูกระบอกแรกกันกระบอกแรกมีอะไรหรือเปล่า อุ้ยกระบอกแรกมีตัวครับผม สุดยอดอ่ะแจ๋วอีกแล้วครับวันนี้ <laughs> บอกแรกก็โดนเลยนี่ แต่น้ำหนักก็ไม่ค่อยจะเท่าไหร่แต่รู้สึกเหมือนนิ่งๆเหมือนจะตายอีกต่างหากไปครับเดี๋ยวเราไปดูกระบอกต่อไปเลยก็บังรันวันนี้นะครับที่ผมมีมาก็มีมาทั้งหมด15กระบอกไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวมาดูกระบอกที่สองนี่มีอะไรหรือเปล่าเอ่ยกระบอกที่สองของเราอุ้ยกระบอกที่สองมีตัวอีกครับโอ้โหหมานอีกแล้วนะครับสองกระบอกติดเลยนี่ครับนี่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 ไปครับเดี๋ยวเราไปดูกระบอกต่อไปเลยโอ้โหมันๆแล้วครับเช้านี้ เยี่ยมแล้วครับ กระบอกนี้รู้สึกหนักตื้อเลย <laughs> มา เดี๋ยวมาดูกระบอกนี้กัน โอ้ มีครับ โอ้ย สองกระบอกเลยนะครับ ครับผม ตรงนี้สามกระบอก มีเข้ามาสองนะครับ สุดยอดแล้วนะครับ ก็กู้มาทั้งหมดห้ากระบอก โดนมาแล้วสี่กระบอก สุดยอดเลยเช้านี้ ไม่ได้แค่กระบอกเดียว ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเรื่อยๆ ลุยเลย ไป โอ้ มีครับ ฮ่าฮ่า สุดยอดเลย แจ่มเลยนะครับ แจ๋ว ไปครับ มาครับ มาดูกระบอกนี้กัน ป่าก็ค่อนข้างจะรกหน่อยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ก็น่าจะหมานอยู่นะครับ แบบนี้ บรรยากาศมันให้ เสียงก็ให้นะครับ อ้าว นี่ครับ มีตัวอีกแล้ว โอ้โห นี่ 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 น้ำหนักใช้ได้เลย โดนมากี่กระบอกก็ไม่รู้ ห้าหกกระบอกแล้วมั้งครับเนี่ย จำไม่ได้ ไปครับ ไปดูกันเรื่อยๆ ไป โอ้ย ไปดูกระบอกนี้กันดีกว่า จะหมานหรือเปล่า ถือว่าพอใช้ได้เลยนะครับ แจ๋วเลยวันนี้ ตั้งแต่กู้มาหกเจ็ดกระบอก มีไม่เข้ามาแค่กระบอกเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูอันนี้กัน อันนี้จะมีหรือจะหมานหรือเปล่า นี่ครับอีกหนึ่งกระบอก มาดูกันครับ โอ้แต่น้ำหนักทำเหมือนจะโอ้ยดูฮี่ ดูฮี่ ให้ตายเหอะ ออกมาจุกอยู่ปากรูนี่แน่ โอ้ย ดูเฮ่ ตายแล้วตัวเบลอเธอเลย หางมาจุกนะครับ หางมาจุกตายเลย ได้ ตัวนี้น่าจะมีเกือบ อย่างน้อยๆต้องมีถึง 7-8 ขีดนะครับตัวนี้ ไป เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อ โอ้เสียดายครับอันนี้ดูเหลืองอลามเลย มันถอยมายังไงถึงติดตายได้ ดูครับกระบอกนี้จะเป็นยังไง ดูว่าจะหมานหรือเปล่าครับอันนี้ <laughs> อุ้ย อุ้ย โอ้โห มีครับหนักตื้อเลย โอ้สุดยอดเลยนะครับ ไม่น้ำหนักไม่แพ้กระบอกเมื่อกี้นะครับที่ตาย ด้วย <laughs> แจ๋วเลยนะครับ ครับ จะเป็นยังไงบ้าง นี่ มีอะไรตื่นเต้นหรือเปล่า แต่น้ำหนักเหมือนว่าจะตื้อๆถ้าตื้อๆแบบนี้มีลุ้นนะครับ อย่างนี้มีลุ้น น้ำหนักแบบนี้ อุ้ยมีครับผมนี่ดินกระเดวกระเดวอยู่นี่ นี่ น้ำหนักเหมือนว่าแลๆเหมือนจะตัวเล็กครับ มาครับเดี๋ยวเรามาลองเทดู เทออกเลยแลเหมือนจะเบา มาดูกันครับตัวจะขนาดไหน นี่ ไม่เอานะครับตัวเล็กเกินปล่อย ไปแล้วครับ นี่ครับ ไปครับไปลุ้นกันต่อ หมานๆนะครับถือว่ายังมีแต้ม ถึงจะตัวเล็กก็ครับเดี๋ยวเรามาดูกระบอกนี้กัน มีอะไรให้หมานๆหรือเปล่า นี่ มีอะไรหรือเปล่าเอ่ย โอ้ยมีครับผมนี่ โดนอีกแล้วครับนี่ดินอยู่ โอ้โห <laughs> ตั้งแต่กู้มานะครับพลาดแค่กระบอกเดียว นอกนั้นเข้าทุกกระบอกถือว่าสุดยอดอีกหนึ่งวัน ไปครับ ครับมาดูกระบอกนี้กันครับว่าจะหมานหรือ ชุดนู้นหรือเปล่า โอ้โห สุดยอดนะครับ ตั้งแต่กู้มาพลาดแค่กระบอกเดียว นี่ครับ โดนอีกแล้วนะครับ สุดยอด ไป โอ้ มีครับ มีตัว มีตัว แจ๋วเลย โอ้ กะว่าจะไม่พลาดเลยวันนี้ ถึงพลาดก็พลาดน้อยนะครับ ยอดเลย แจ๋ว มาครับ มาดูกระบอกนี้กัน โล่งๆ เลยนะครับ โอ้ย หนักตื้อครับผม อันนี้ เนี่ย โอ้โห จะไม่พลาดเลยหรือยังไงวะนี่ ดูครับ เหลืองอ๋อยเลย ใหญ่นะครับ สุดยอดจริงๆ รู้สึกเหมือนว่าแค่กระบอกเดียวนะครับที่พลาด นอกนั้นก็เข้าทั้งหมด ไปครับ มาดูกระบอกนี้กัน ก็ผมกู้มาแล้วนะครับ 14 กระบอกเข้ามา 13 เนี่ย มาดูกระบอกนี้กัน กระบอกสุดท้ายว่าจะจ๊าบขนาดไหน หรือจะมีหรือเปล่า มาครับ มาลุ้นมาชมมาเชียร์กัน ลุ้นนะครับ ขอให้กระบอกนี้มี กระบอกสุดท้าย โอ้ย <laughs> กระบอกสุดท้ายไม่มีอะไรเลยครับผม ว่างเปล่า นี่ครับ 15 นะครับ เข้ามา 14 สุดยอด ไปครับ เดี๋ยวเราลองไปเทดูกันว่า ทั้งหมดได้เท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆ ผมปล่อยไปแล้วนะครับ หนึ่งตัว ตัวเล็กอันนั้น เราไม่นับ ไปครับ กลับไปเทกันที่บ้านเลย มาครับ ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ มาสรุปผลงานกัน เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าเหยื่อสูตรนี้จะหมานขนาดไหน ครับ ดูกระบอกแรกกันเลย ถือว่าใช้ได้นะครับ เหยื่อสูตรนี้ถ้าใครได้ดูตั้งแต่ทีแรก ก็จะรู้ว่า ผมใช้ปลาอะไรและย่างแบบไหนนะครับ นี่ ตัวแรกนะครับ มาแล้ว อุ๊ย ปลาหมอเทศย่างนะครับ อันนี้ยังอยู่เลย มาดูกระบอกต่อไป กระบอกนี้รู้สึกว่าน้ำหนักจะดีหน่อย ก็วันนี้นะครับ ก็เมื่อวานที่ผมเอากระบอกไปก็มีทั้งหมด 15 กระบอก เข้ามาซะ 14 นี่ กี่ตัวเอ่ย โอ้โห สุดยอด กระบอกนี้ กระบอกนี้กันอีกครับ ปั๊บ ไปแล้ว อุ้ย ยังอยู่อีกมั้ง อู้ ยังอยู่ <laughs> นึกว่าหมด <laughs> ครับ ครับ โอ้โห สองแต้ม กระบอกนี้ทำเหมือนจะตายนะครับ ไอตัวที่ว่าจุกปากรูตาย มาดูกันใหญ่ขนาดไหน ใหญ่ไหนตายนั่นนะครับ ดู โอ้โห เกือบเป็นกิโลมั้งตัวนี้ ดูเว้ย ฮ่าฮ่า เบ้อเร่อเท่อเลยอะ เสียดายนะครับ ใหญ่ๆ มักจะตาย มาดูกระบอกนี้กันอีก โอ้ ปั๊บ พนักงานเก็บเศษอาหาร นี่ครับ ปลาหมอเทศนะครับ ชุดนี้ ผมไม่ได้ใช้ปลานิล เพราะว่าปลานิลหาไม่ได้ นี่ เดี๋ยวมาดูกระบอกนี้กันนะครับ หนักตื้อเลย นี่ครับ ว้าบ พลุบ อื้อหือ เหลืองอร่าม กระบอกนี้ สงสัยจะเป็นกระบอกที่ไม่มีอันนี้ อุ้ย มีตัว <laughs> นี่ครับ ดูปลา นี่อยู่เบ้อเร่อเลย โอ้โห ตัวเล็กนิดเดียวตัวนี้ มาดูกระบอกนี้กันอีกครับ ปั๊บ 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 อุ้ย มีตัวเล็กมาด้วย หลอดถุงอวนหายมั้งอันนี้ อุ้ย ยังอยู่อีกเหรอ <laughs> นี่ก็หมด ปั๊บ อันนี้ก็มี ก็นานๆ ทีนะครับ ที่ว่าจะเจอแบบว่าเข้าเกือบทุกกระบอกแบบนี้ ไม่ได้บ่อย โอ้ มันออกยากเนี่ย กระบอกมันแห้งครับ นี่ไปแล้ว มาครับ เหลืออยู่อีกห้ากระบอก กระบอกนี้น้ำหนักก็ดีนะครับ <laughs> ดูกัน ครับ หนึ่งตัว โอ้โห เหยื่อเหลือเต็มอันนี้ กระบอกนี้ก็ไม่มี อ้าว กระบอกนี้ก็ไม่มี มาครับ มาดูกระบอกนี้กัน โอ้ย อันนี้ใหญ่หน่อย ปั๊บ โอ้โห สุดยอด นี่ครับ ผลงานของวันนี้นะครับ นี่ สุดยอดเลยนะครับ เอาไป 15 เข้ามา 14 นะครับ ผมเทออกไปตวงเพราะว่ามันเป็นตัวเล็ก ผมเลยไม่ได้เอา ผมเททิ้ง นี่ครับผม ผลงานของวันนี้กับเหยื่อปลาหมอเทศย่างนะครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้น้ำหนักเท่าไหร่ โอ้ย เข้าหลายกระบอกนะครับ แต่ตัวก็มีเล็กบ้างโตบ้าง มาครับ กี่กิโลเอ่ย
5 โล
ครับผม ก็ถือว่าวันนี้ก็หมานอีกแล้วนะครับ ก็ถ้าใครชอบวิธีการย่างเหยื่อก็ให้เข้าไปดูกัน เพื่อที่จะได้เอาไปหมานๆ กันนะครับ ครับผม คลิปนี้ก็สุดยอดแล้ว แล้วเจอกันใหม่ครับ นี่ <laughs> เพียบเลย แจ่มครับ